คุณต้องซื้อรถใหม่ให้น้องชายฉัน เพราะน้องชายฉันจะแต่งงาน และรถเก่าตรงนั้นไม่ต้องพูดถึง พูดถึงแต่รถใหม่เท่านั้น ถ้าผู้เขียนกับทุกบ้าน <laughs> ก็จะมีปัญหากันทุกบ้านนะครับ ก็เริ่มต้นกันในเรื่องนี้ก็คือ ผู้หญิงคนหนึ่งรักกับผู้ชาย ผู้ชายฐานะค่อนข้างดีมาก ค่อนข้างดีมาก แต่เขาก็ต่อสู้ชีวิตเขาจนมามีบริษัทมีอะไรของตัวเอง ครับ แล้ววันหนึ่งเนี่ยน้องชายก็ไปบอกกับแม่ น้องชายผู้หญิงนะครับ ไปบอกกับแม่ว่าเขา เมียเขาอะเริ่มท้องแล้ว เขาต้องรีบแต่งงาน คราวนี้เมียเขาเนี่ย ฐานะที่บ้านค่อนข้างดี ก็อยากได้รถใหม่แบบไปรับอะไรเงี้ยนะ แล้วจะได้ดูมีเกียรติมีศักดิ์ศรีอะไรเงี้ย แม่ก็บอกเออนะ แหมถ้าเราแต่งกับผู้ถ้าถ้าลูกแต่งกับผู้หญิงคนนี้นะมันตกถังข้าวสารเลยนะ อืม แม่ก็จะดีใจ ลูกสาวก็ได้แต่งกับผู้ชายคนนี้ก็ตกถังข้าวสาร นี่ปัญหาก็คือเราจะหาเงินมาซื้อรถใหม่ได้อย่างไร ก็คิดไปคิดมาก็มาคุยกับลูกสาวคนโตนั่งอยู่ด้วย ลูกสาว เออ เพราะว่าอีกสามเดือนจะต้องแต่งงานกันใช่ไหม ไปบีบมันสิ เพราะมันแจกการ์ดแจกอะไรไปหมดแล้ว ทุกคนรู้ว่าไปบีบมันเลย ว่าให้มันเนี่ยนะเอาเงินมาแปดแสนมาซื้อรถใหม่ บีบมันบอกว่าถ้ามันงั้นก็จะไม่แต่งงานกับมัน ผู้หญิงก็แบบว่า เออ ใช่ เดี๋ยวจะไปบีบมัน ว่าแล้วทั้งสองคนทั้งพี่สาวกับ น้องชายก็ไปที่ไปที่บริษัทไปที่ออฟฟิศ แล้วก็พูดกับผู้ชายว่า เออ ฉันจะให้เงินฉันก็ได้ หรือจะซื้อเองก็ได้ ฉันต้องการรถใหม่คันหนึ่ง อืม แล้วผู้ชายก็งงๆทำไมต้องการรถใหม่ เพราะน้องชายฉันจะแต่งงาน แล้วบ้านผู้หญิงมีหน้ามีตา แล้วมันเกี่ยวอะไรกับผม เกี่ยว เพราะว่า คุณจะแต่งงานกับฉันอีกสามเดือน ฉะนั้นคุณต้องดูแลน้องฉันก็เหมือนน้องคุณ ที่คุณจะต้องดูแลเหมือนคนในบ้านเดียวกัน ผู้ชายก็บอกว่า อ่ะงั้นผมถามคุณนะ ตั้งแต่ผมรู้จักกับคุณมาสามปี น้องชายคุณนะผมฝากทับที่ทำงานนะห้าแห่ง มีที่ไหนที่เขาอยู่เกินเดือนหนึ่งบ้าง แล้วก็ออก แล้วก็ออก ออกแล้วก็ออก แล้วแต่ละครั้งที่ออกนะ ไม่ได้ออกมาอย่างดีออกมาอย่างมีปัญหา ขี้เกียจ ไม่ทำ อาศัยแรงคนอื่น เอ่อแอบนอน ออกออกจากงานก่อน แต่ละครั้งเนี่ยที่ฝากไปเนี่ยผมถูกเขาต่อว่ามานะผมอายมากเลยแล้วผมไม่กล้าบอกนะว่าเป็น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 น้องเมียในอนาคตอ่ะ เขาบอกว่าฝากได้ยังไงอย่างเงี้ย คนอย่างเงี้ยฝากได้ยังไง แล้วจะให้ผมทำไง แล้วถามน้องชายคุณว่าในสามปีที่ผ่านมาที่ผมรู้จักบ้านคุณน้องชายของคุณเนี่ยใช้อะไรไปบ้างเช่น ไปกิน ไปเที่ยวเล่นการพนัน นะ เอ่อ สัมมาเลเทเมา ต่างๆถามว่าใช้เงินผมไปเท่าไหร่ นะ ไปเที่ยวผู้หญิงแต่ละครั้งเนี่ยมาเอาเงินกับผม มันเป็นเรื่องน่าละอายไหมแล้วผมก็บอกเขาหลายครั้งแล้วว่าให้หางานทำหางานดีๆทำเขาบอกก็ มีพี่อยู่แล้วผมจะทำทำไม เหรอ เหรอ พี่สาวก็รีบปัด เรื่องไม่ต้องพูดเรื่องน้องช้างละเอาพูดเรื่องของเรา เอาถือว่าแปดแสนแล้วกัน ซื้อรถคันหนึ่งอะนะแปดแสนแล้วกันถ้าขาดนิดหน่อยเนี่ยเดี๋ยวฉันตบเอง เอาแปดแสนบาทแล้วกันถือว่าเป็นค่าสินสอด อ้าว ก็คุยกันแล้วไงสินสอด อ่ะสินสอดสองแสนไง นั่นแหละแต่ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นแปดแสนแล้วไงต้องการลด อ๋อ ถ้าคุณเปลี่ยนแปลงขนาดนี้นะ ผมก็ไม่รู้จะทำไงเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยทุกบริษัททุกบ้านเขามีการบริหารจัดการเรื่องเงินมีบริหารจัดการเรื่องของการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันแล้วเป็นอย่างไรบ้างถ้าคุณเอ่ยปากทุกคำเนี่ยต้องการเงินต้องการเงินต้องการเงินและผมจะทำไงต่อไป อย่าพูดมากและสามปีอะที่คุณน่ะอยู่กับฉันน่ะฉันเสียอะไรไปบ้าง ฉันเอาความสาวของฉันให้เธอ ทุกคืนฉันใช้คำว่าหยาบหยาบทุกคืนมึงสมสู่กับกูถ้าหากคิดเป็นตัวเงินมันมากกว่าแปดแสน เออ ผู้ชายก็บอกว่า เอานะ ปรบมือข้างเดียวไม่ดัง ผมไม่ได้ข่มขืนคุณ คุณมาหาผมที่บ้าน ผมไม่ได้พาคุณไปในโรงแรมที่ไหนนะคุณมาหาผมที่บ้านทุกคืน นะคุณต้องการสมสู่กับผม ไม่ใช่ผมเนี่ยนะไปข่มขืนคุณ ให้รู้ไว้ด้วย แล้วอย่าเอาเรื่องการแต่งงานมาบีบบังคับผมอย่าเอาเรื่องน้องชายมาบีบบังคับผม นั่นแหละจะบีบแล้วจะทำไม ฉันจะทำให้คุณเสียชื่อเสียงไปหมดแล้วน้องชายก็เลยวิ่งเดินเข้ามา กูจะบอกมึง <laughs> กูจะประจานให้หมดเลยว่ามึงเนี่ยนะข่มขืนพี่สาวกู นะสมสู่กับพี่สาวกูแล้วไม่รับผิดชอบคนอย่างมึงอ่ะมันเหี้ยปรากฏพอจบคำว่าเหี้ยปุ๊บเนี่ยนะพี่เขยเนี่ยง้างมือตบพัวแล้วหักตาลปัตรหลังอีกทีพัว ฮะ พี่พี่เขาเขาตบหน้าผมอ่ะ คุณเอาสิทธิ์อะไรมาตบหน้าน้องชายฉัน แล้วมันเอาสิทธิ์อะไรมาว่ากู ฮะเอาสิทธิ์อะไร มาว่ากูกูทำผิดคิดชั่วอะไร กูเลี้ยงมึงมาสามปี มึงไม่เคยสำนึกในบุญคุณ แล้วอย่างคุณอยู่กับผมสามปีคุณอยู่ฟรีๆเหรอ คุณทำอะไรงานทำงานอะไรบ้างเป็นหลักแหล่ง หนึ่งนอนตื่นเที่ยง แต่งตัวไปช้อปปิ้ง กระเป๋าแบรนด์เนมที่ออกมามีกระเป๋าแบรนด์เนมรุ่นไหนบ้างที่ไม่มี คุณซื้อมาถลุงหมด กินข้าวกินละที่บ้านก็ไม่ค่อยได้ต้องไปกินตามภัตตาคารแล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็ส่งโพสต์อวดทุกคน ว่าชีวิตเลิศหรู ลองคำนวณสามปีที่อยู่กับผมถ้าผมเอาเงินสามปีที่คุณถลุงเนี่ยนะไปเที่ยวผู้หญิงเนี่ยนะมันยังมันยังได้ มันยังเที่ยวได้มากกว่าที่อยู่กับคุณ หยาบคายเอาฉันไปเปรียบกับพวกผู้หญิงหากิน โอ้ พี่ใช้คำว่าผู้หญิงหากินนะไม่ใช่คำว่ากะหรี่ อืม เพราะกะหรี่เขายังเอาใจได้มากกว่า ฉะนั้น ขอบคุณ ที่คุณเป็นคนอ๋อก่อนจะมาถึงตรงนี้เขาบอกว่าถ้าอย่างนั้น ฉันจะเลิกกับคุณฉันจะไม่แต่งงานกับคุณและคุณเสียหน้าจากคุณแจกการ์ดคุณจองโรงแรมไปแล้วจองอะไรต่างๆไปแล้วให้คุณเสียหน้า บอกอ๋อไม่เป็นไรครับ ดีจะได้จบ ผมผมยอม เดี๋ยวผมจะไปยกเลิกโรงแรม นะยกเลิกโรงแรมแล้วผมจะจัดเป็นงานวันเกิดของแม่ผมแทน <laughs> แล้วอีกประการหนึ่งจัดฉลองโสด <laughs> นะผมจะจัดงานให้ยิ่งใหญ่เลยโอ้ยิ่งใหญ่มากเลยทุกคนจะบอกโอ้ทำไมเป็นอย่างนั้น ขอบคุณครับเชิญครับก่อนที่ผมจะเรียกยามมาไล่คุณสองคนออกและจากนี้ไปบอกคุณไว้ด้วย คุณห้ามมาเหยียบที่นี่และห้ามไปที่บ้านผมและคุณอาละวาดเมื่อไหร่ผมเรียกตำรวจจับคุณเมื่อนั้นและถ้าคุณเอาไปด่าผมผมแจ้งตำรวจคุณหมิ่นประมาทเรามาสู้กัน และลองดูว่าใครจะเป็นยังไงกัน ฉันจะแจ้งคุณ ว่าคุณล่วงละเมิดทางเพศไปสิ คุณปีนี้ยี่สิบแปดแล้ว มันไปสิ คุณมันที่ที่ที่บ้านผมก็มีกล้องวงจรปิด ที่บริษัทก็มีกล้องวงจรปิด มันฉายเห็นชัดเจน นะครับว่าใครมาหาใคร ทำยังไงเป็นยังไงบ้าง ตัดสินใจดีๆเมื่อถึงวันนี้แล้วเราไม่ต้องมีความเกรงใจต่อกันผมพร้อมจะรบกับคุณทุกเมื่อ เชิญออกไป สวีเกียรติครับ <sighs> ผมก็ เจอเรื่องพวกนี้บ่อยมากเลยนะที่ประเภทโคตรเง่าสักการะต้องมาขอเงินอะไรต่างๆเนี่ยก็เยอะมากก็กลายเป็น กลายเป็นปัญหาหนึ่งกลายเป็นปัญหาหนึ่งที่ หลายๆคนบอกว่า ชีวิตพังพินาศเพราะเพราะญาติเพราะครอบครัว ดูแล ความรักหวานๆแหววๆซึ่งกันและกันดีๆขอบคุณ